สวัสดีครับนักเรียนสำหรับ อัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ย นะครับ อัตราเร็วเฉลี่ยหาได้จาก ระยะทาง ซึ่งสัญลักษณ์คือตัว d ส่วนด้วยเวลาคือเดลต้า t ส่วนความเร็วเฉลี่ย จะหาได้จาก การกระจัด ส่วนด้วยเวลา สำหรับข้อ 9 จงหาอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยของการเคลื่อนที่ตามแผนภาพต่อไปนี้กำหนดเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งหมด 2 วินาที เราก็แทนค่า สำหรับ อัตราเร็วเฉลี่ยได้เลยนะครับ เราต้องเขียนสูตรก่อน V AV เท่ากับ d ส่วนเดลต้า t สำหรับข้อนี้ ระยะทางมีค่าเท่ากับ 22 เวลาเท่ากับ 2 เพราะฉะนั้น อัตราเร็ว เฉลี่ยหรือ VAV ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 2 คูณ 11 หน่วยของ อัตราเร็วเฉลี่ยจะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที ส่วนความเร็วเฉลี่ยจะหาได้จาก v ที่ตำแหน่ง x หรือ v ที่ AV เท่ากับ เดลต้า x ส่วนเดลต้า t เดลต้า x ก็คือการกระจัด ซึ่งการกระจัดมีค่าเท่ากับ 14 เมตร ส่วนด้วยเวลาคือ 2 เพราะฉะนั้น v ที่ x AV นะครับหรือความเร็ว เฉลี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 7 เมตรต่อวินาที นั้นเราจะได้อัตราเร็วเฉลี่ยเท่ากับ 11 เมตรต่อวินาทีและ ความเร็วเฉลี่ยเท่ากับ 7 เมตรต่อวินาที ส่วนข้อ 10 รถยนต์คันหนึ่งเคลื่อนที่ได้ 30 กิโลเมตรในครึ่งชั่วโมงแรก และเคลื่อนที่ได้ระยะทาง 50 กิโลเมตรในครึ่งชั่วโมงต่อมา อัตราเร็วเฉลี่ยใน 1 ชั่วโมงมีค่าเท่าใด อัตราเร็วเฉลี่ยหาได้จากสูตร V AV เท่ากับ d ส่วนเดลต้า t D คือ ระยะทางทั้งหมดก็จะเป็น 30 บวก 50 ส่วนด้วยเวลา ครึ่งชั่วโมงแรกและก็ครึ่งชั่วโมงถัดมา รวมกันก็จะได้เป็น 1 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเดลต้า t คือมีค่าเท่ากับ 1 VAV หรืออัตราเร็วเฉลี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 30 บวก 50 เท่ากับ 80 ส่วน 1 หรือ อัตราเร็วเฉลี่ยเท่ากับ 80 กิโลเมตรต่อ ชั่วโมง นะครับ นั้นข้อ 10 ตอบ อัตราเร็วเฉลี่ยใน 1 ชั่วโมงมีค่าเท่าใดก็คือเท่ากับ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปข้อ 11 นายตีเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยอัตราเร็ว 5 เมตรต่อวินาที ได้ระยะทาง 100 เมตร แล้วจึงวิ่งต่อด้วยอัตราเร็ว 10 เมตรต่อวินาที ได้ระยะทาง 50 เมตร จงหาอัตราเร็วเฉลี่ย เราทราบมาแล้วว่าอัตราเร็วเฉลี่ย VAV เท่ากับ D ส่วนด้วยเดลต้า T สิ่งที่เรารู้ระยะทาง แต่เราไม่รู้เวลา งั้นเราต้องมาหาเวลาแต่ละช่วง เช่น ช่วงที่ V1 แล้วก็ S1 งั้น T จะเท่ากับ T จะเท่ากับ ระยะทาง ส่วนด้วยอัตราเร็ว เรามาหา T ก่อน T ที่ 1 เท่ากับ D1 ส่วน V1 ก็จะเท่ากับ 100 ส่วน 5 เท่ากับ 20 วินาที T ที่ 2 ก็จะเท่ากับ D2 ส่วน V2 ก็จะเท่ากับ 50 ส่วน 10 เท่ากับ 5 วินาที เพราะฉะนั้น d ของเราก็จะเท่ากับ d1 บวก d2 ส่วนเดลต้า t ก็จะเท่ากับ t1 บวก t2 เท่ากับ 100 บวก 50 ส่วนด้วย 20 บวก 5 ก็จะเท่ากับ 150 ส่วน 25 เท่ากับ 6 เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นอัตราเร็วเฉลี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ 6 เมตรต่อวินาที สำหรับข้อที่ 12 กำหนดกราฟการกระจัดของการเคลื่อนที่ 1 เป็นดังรูป จงหาความเร็วณจุดวินาทีที่ 15 วินาทีที่ 15 เราจะหาความเร็วได้จาก v เท่ากับเดลต้า x ส่วนเดลต้า t เดลต้า x ก็จะเป็นการขจัดก็คือ 10 แล้วก็ 0 10 10 แล้วก็ 0 ส่วนเดลต้า t ก็จะเป็น 15 ลบ 3 15 ลบ 3 เท่ากับ 10 ส่วน 12 เท่ากับ 0.83 เมตรต่อวินาที